โอเคนะครับ เกือบรับแต่กลับมาได้ครับสำหรับทางด้านของชาติพยัคฆ์ครับ โอ้โห ไฟนี้นี่เล่นเอากองเชียร์นี่ใจหายใจคว่ำจริงๆนะฮะ ต้องพูดถึงการฟิตซ้อมของเราก่อนที่น่าที่จะชกในไฟนี้เตรียมตัวมานานขนาด
ก็ประมาณ2
ไหน
เดือนครับ
2 เดือน
ครับ
พอไหม
<laughs> พอครับ
พอนะ
ครับ
กับคู่ชกคนนี้พอรู้ว่าเราได้เจอกับเขาเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ก็พี่ก็ต่อยยากเหมือนกันครับเพราะแบบว่าลูกมั่วครับไม่รู้บางทีก็ไม่รู้ออกมาไม่รู้ออกลูกไหนมาครับ
อือหือ
บางทีก็จะเตะจะต่อยบางทีก็ที่โดนก้านคอก็เพราะลูกอย่างนี้ครับ
งานเรียกว่าอาวุธนี่เขาจุกจิกกว่าว่างั้น
อยู่ๆก็ ใช่ครับ ไม่ใช่แบบว่า เวลาเขาออกอาวุธน่ะบางทีก็ ตวัดขึ้นเลยเขาไม่ได้ตั้งใจเตะเขาแบบไม่มีตำราครับ
เราก็ไม่ทันระวังตัวด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะลูกที่โดนก้านคอนะ พี่สังเกตว่าในช่วงของยกแรกเนี่ยเขาพยายามที่จะเร่งพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ ก้านคอในลูกนั้นเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็มึนเหมือนกันครับก็แต่ก็กัดฟันสู้ครับ
รู้สึกเดินขานี่ปัดไปเลข 8เลยนะ
ก็ ปัดอยู่ครับ
นะแต่ว่าใจยังสู้อยู่
ครับใช่ครับก็
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่โดนก้านคอไปแล้วเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมายำใหญ่เราเยอะเลยอะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นในใจคิดอะไรอยู่
ก็ รอบวกอย่างเดียวครับก็ รอจังหวะอย่างเดียว
ต้อง
ก็ใช่ครับต้องเอาให้รอดก่อนครับแล้วก็ใช่ใช่แล้วก็รอจังหวะครับ
ให้รอดให้ได้ นะหมดยกแรกไปทางทีมงานพี่เลี้ยงเขาว่าไงบ้าง
ก็เขาบอกว่า เลือกต่อยเตะ เตะบ้างก็ต่อยต่อยท้องต่อยบนพอเขาพะวงก็ หุกเลยครับ
นี่ที่สั่งมาที่มุมนะ
ใช่ใช่ครับ
ออกมายก2ทำได้อย่างที่เขาต้องการไหม
ได้ครับ
เน้นลำตัวเลย
ครับเน้นเลยครับก็เตะบ้างแล้วก็ ยก สลับลำตัวบ้างขึ้นบนบ้างครับ
แต่ว่าลำพูต่อยลำตัวเขารู้สึกว่าเขามีอาการจุกแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
กาดเปิดเลย
ครับ พอเขาพอต่อยลำตัวเขาก็ปิดอย่างนี้ก็ หน้าเปิดพอดีใส่
เสร็จเลย เรียบร้อยเลยลูกนั้น
ใช่ครับ
กลับมาได้
ครับ
โอ้โห เหมือนยกภูเขาออกจากอกไหม
ก็กดดันอยู่ครับก็เหมือนโล่งมาเลยครับ
โล่งเลย
ครับ
โอ้และที่สำคัญคือได้โบนัสอีก 350,000 ด้วย
ครับผม
อันนี้ยิ่งโล่งหนักเข้าใหญ่
ก็ดีใจมากครับ
ได้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ดีใจ
ครั้งที่สี่ครับ
ครั้งที่สี่
ครับ
โบนัสเนี่ยนะ
ครับ
สี่ไฟต์เลย
สี่ไฟต์ครับครับ
โอ้โห
โมโหป่ะได้สี่ไฟต์เนี่ย
ไม่ได้หมู่ครับ
ไม่โมโหเลยอะ
นะเจ้ายักษ์เอา เราต่อย ONE ลุมพินีนี่มากี่ครั้งละ
ต่อยสี่ครับ
ต่อย4ครั้งยังชนะรวด4ครั้งโบนัส4ครั้ง
ครับ ครับ
เอาโบนัสเนี่ยเอาไปทำอะไรฮะ
ก็เก็บไว้สร้างอนาคตครับก็ไว้ให้ลูกครับก็กำลังจะเกิดครับ
กำลังจะเป็นคุณพ่อว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
อ๋อ
นะ พูดถึงการชกในไฟนี้จุดบกพร่องที่เราจะต้องเอาไปแก้ไขอีก อะไรบ้าง
ก็ ลูกมือตกอะไรนะครับก็มือตกเปิดหน้าเวลาออกอาวุธก็บางทีมีเปิดหน้าอยู่ครับ
การป้องกันตัว
ใช่ใช่ครับป้องกันตัว
ก็ยังต้องมาปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับกับมุมเรื่องของการ
ใช่ครับ
ชกใน ONE ลุมพินีมองไกลไปถึงในอนาคตว่าสักวันหนึ่งเราน่าได้สัญญา
ก็มองไปทีละไฟต์ดีกว่าครับก็ไม่หวังสูงครับ
เอาไปทีละ step ก่อน
ใช่ใช่ครับ
นะพร้อมเมื่อไหร่สัญญามาเอง
ใช่ครับแบบเขาเห็นว่าเราพร้อมเมื่อไหร่ก็ น่าจะได้อยู่ครับ
นะครับนะพูดถึง กองเชียร์สักนิดนึงนะฮะวันนี้เชื่อว่ากองเชียร์ของเราเนี่ยมากันเยอะมากทั้งในเวทีเลยทั้งที่บ้านเลยคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ผมก็ฝากขอบคุณครับที่มาเชียร์ในสนามและ หน้าจอครับก็วันนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับ
ครับสังเกตดูที่มือซ้ายของชาติพยัคฆ์นี่ก็มีปัญหาเหมือนกันเล่าให้ฟังนิดมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ น่าจะ มันโดนที่เก่าครับ มันใช่ครับมันตั้งแต่ต่อย
ที่เก่า
เคยเจ็บมาแล้ว
ไฟต์ที่สองครับเคยเจ็บมาแล้วมันเหมือนคล้ายๆมันร้าวอะครับแล้วก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นครับ
อือหือ นะก็
แล้วก็
แล้วไปหาหมอนี่หมอเขาว่าเป็นกระดูกหรือเป็นเอ็นหรือเป็นอะไร
ใช่ กระดูกครับเหมือนไปผมไปหาหมอบ้านครับที่บ้านครับให้หมอบ้านรักษาให้ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นกระดูกเหรอ ต้องรักษายาวเลย
ครับแล้วก็
วันนี้เราเริ่มมีอาการตั้งแต่ยกไหน
เพิ่งมีอาการครับตอนลงมาจากเวทีครับ
อ๋อลงมีอาการแล้ว
ครับชาหมดเลยครับ
อ๋อชามันนะ
อืม
นะครับผมเอายังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันครับในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
มือซ้าย